ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะครับ ครูมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่นกันนะครับ เกมนี้มีชื่อว่าเลขต้องห้ามนะครับ โดยโดยวิธีการเล่นนะครับ ครูจะให้นักเรียน ตัวครูจะเป็นคนกำหนดตัวเลขขึ้นมาหนึ่งตัว และให้นักเรียนนับเลขกันได้สูงสุดสามตัวนะครับ ใครนับเลขที่ครูกำหนด เป็นคนสุดท้าย ถือว่าแพ้ไป อ่ะ ครูขอเริ่มด้วยเลข สามสิบห้า เริ่มก่อนนะครับนักเรียน
หนึ่งสองสาม
สี่
ห้า หกเจ็ดแปด
เก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
แปด
ยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสาม
สามสี่สาม สี่
สามห้า
อ่าได้ผู้แพ้แล้วนะครับหนึ่งคนนะครับ ต่อไปเราจะมาแข่งกันเองนะครับ รอบนี้จะให้นับถึงเลข สิบหกครับ เริ่มก่อนนะครับ
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
เจ็ด
แปดเก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สามสี่ห้า
สิบหก
อู้ เราได้ผู้ชนะแล้วนะครับ อืม ก็สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้ครูก็จะมาสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชันนะครับ ที่มีชื่อว่า MindNode นะครับ ครับแอปนี้นะครับสามารถใช้ได้แค่ ในระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถใช้ในระบบปฏิบัติการ Android ได้นะครับ ครับความสามารถของแอปนะครับแอป แอปนี้นะครับสามารถ สรุปแผนผังความคิดนะครับเป็น mind map นะครับ แล้วก็ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกรวดเร็วครับ ครูก็จะมาสอนวิธีการใช้แอป MindNode เบื้องต้นนะครับ ขั้นแรกเราให้เข้าไปที่แอปก่อนนะครับ พอเข้ามาที่แอปนะครับ ให้เรากดบวกนะครับ ที่จะเริ่มทำแผนผังใหม่นะครับ พอเข้ามานะครับ เราสามารถสร้างหัวข้อได้นะครับ ว่าจะเอาอะไรเป็นหัวข้อหลักตัวอย่างนะครับ นี่นะครับหัวข้อของเรา พอเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถขยายหัวข้อแตกกิ่งได้นะครับ เป็นอย่างนี้ ก็ตัวอย่างเช่น เราสามารถบวกอีกหัวข้อได้นะครับ ก็คือตรงนี้ อ่า น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ และเราสามารถย้ายพวกนี้นะครับ ไปอีกฝั่งได้อย่างนี้ครับ ครับวิธีการใช้ก็จะง่ายๆประมาณนี้นะครับ เป็นแอปที่ ใช้ได้ในระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าอยากจะใช้ฟีเจอร์อื่นนะครับ เราต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ